ครับสวัสดีครับพี่น้องประชาชนที่รักทุกท่านครับครับผมก็มาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับการรายงานสถานการณ์ประจำวันนะครับวันนี้จะมีเรื่องที่เป็นการอัปเดตข้อมูลนะครับแล้วก็ข้อสรุปจากทางศบคชุดเล็กนะครับซึ่งวันนี้จะตรงกันกับวันที่มีการประชุมครม.อยู่ด้วยแต่ยังไงก็ตามแต่เราก็ไม่ได้หยุดนะครับ มาที่สถานการณ์รายวันนะครับวันนี้ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบสาม รายนะครับ ยอดยืนยันสะสมของประเทศเรานะครับ สี่หมื่นห้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบห้า นะครับแล้วก็วันนี้มีเสียชีวิตเพิ่มขึ้น สี่ รายนะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับมาดูในระลอกของเดือนเมษายนนี้เท่ากับ หนึ่งหมื่นหกพันสามร้อยยี่สิบสอง รายแล้วนะครับ จะเห็นนะครับว่าณตอนนี้เป็นการติดเชื้อในประเทศซะเป็นส่วนใหญ่ที่เข้ามาจากต่างประเทศก็น้อยมีแค่สองรายนะครับแล้วก็เป็นการทำ ตัวเลขขึ้นมาเนี่ยจะเห็นอยู่ในภาคกลางกับกรุงเทพมหานครเป็นส่วนใหญ่เลยนะครับ แล้วก็ยังรักษาตัวอยู่ หนึ่งหมื่นหกพันหนึ่งร้อยสิบเก้า ราย นะครับเพราะว่ากระจุกตัวอยู่แค่ยังไม่ถึงเดือนนะครับเพราะฉะนั้นจำนวนตัวเลขที่มีเป็นหมื่นหกพันกว่ารายนี้ทำให้เกิดประเด็นของการที่บอกว่าเตียงไม่พอนะครับซึ่งตอนนี้ทางกระทรวงสาธารณสุขกำลังทำงานอยู่เต็มที่รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล หนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อยหกสิบเก้า รายอยู่ในโรงพยาบาลสนาม สองพันเก้าร้อยห้าสิบ ราย และมีตัวเลขที่จะต้องกราบเรียนรายงานก็คือตอนนี้ มีอาการหนักซึ่งทางกระทรวงสาธารณสุขรายงานขึ้นมานะครับ สองร้อยยี่สิบสอง ประทานโทษครับ สองร้อยยี่สิบสาม รายแล้วก็ต้องใส่ท่อช่วยหายใจถึง ห้าสิบห้า ราย ก็เป็นไปตามที่มีจำนวนมากขึ้น การอาการหนักก็จะค่อยๆเพิ่มขึ้นเราจะเห็นภาพนี้ชัดเจนขึ้นและเช่นเดียวกันกับการเสียชีวิตที่บอกว่าวันนี้สี่รายก็มีดังนี้ครับ เป็นรายที่หนึ่งร้อยห้านะครับเป็นหญิงอายุเจ็ดสิบแปดปีอยู่กรุงเทพมหานครนะครับเป็นผู้ป่วยติดเตียงแล้วก็มีปัญหาโรคประจำตัวคือความดันโลหิตสูงไทรอยด์แล้วก็เข้ารับการรักษา นะครับ พบเชื้อวันที่สามเมษายนไม่มีอาการนะครับสิบสองเมษายนเริ่มมีอาการและเสียชีวิตสิบเจ็ดเมษายน รายที่หนึ่งร้อยหกนะครับเป็นชายไทยเจ็ดสิบแปดปีนะครับอยู่กรุงเทพมหานครอาชีพค้าขายนะครับเป็นเบาหวานและก็ความดันสูงนะครับ มีอาการสิบเอ็ดพบเชื้อสิบห้าเสียชีวิตสิบเก้านะครับ รายที่หนึ่งร้อยเจ็ดเป็นหญิงอินเดียอายุแปดสิบหกผู้ป่วยติดเตียงนะครับเป็นไทรอยด์ด้วยนะครับแล้วก็พบเชื้อสิบแปดและเสียชีวิตในวันที่สิบแปดเลยนะครับ รายที่หนึ่งร้อยแปดนะครับชายไทยสามสิบปีอยู่กรุงเทพมหานครนะครับมีเรื่องปัญหาเรื่องของอ้วนนะครับแล้วก็ไปประวัติสถานบันเทิงนะครับแล้วก็มีพบเชื้อ อาการตั้งแต่สี่แล้วพบเชื้อเก้าเมษายนปอดอักเสบรุนแรงและแย่ลงและเสียชีวิตในวันที่สิบเก้าเมษายนนะครับ จะเห็นนะครับว่ารายหนักๆต่างๆเหล่านี้เรื่องที่เกิดขึ้นที่เราต้องเรียนรู้นะครับเป็นอุทาหรณ์ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวแต่อย่างไรก็ตามแต่นะครับหลายๆรายนี้ทำให้เราได้เรียนรู้การสัมผัสกับผู้ป่วยก่อนหน้าการสัมผัสในครอบครัวการไปในพื้นที่เสี่ยงนะครับแล้วก็มีโรคประจำตัวอันนี้ต้องระมัดระวังด้วยเหมือนกันนะครับ